สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะ ช่องของคนทำเค้กกับหม้อแกงนะคะกับกระทะเท่านั้นนะคะ วันนี้เรานำไอเดียดีๆ อีกหนึ่งไอเดียค่ะ เป็นเค้กนะคะที่ทำมาจากเศษเค้กค่ะ ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เค้กไอเดียที่สองนะคะ เค้กแบบนี้นะคะ เราก็วัดนะคะ ใช้ถ้วยนะคะ วัดนะคะ ตัดนะคะ เพื่อจะตัดนะ มันจะยุ่งยากนิดนึง แต่มันคือกำไรของเราอะนะ นะคะ มันก็ได้ลักษณะนี้แล้วก็มาวางค่ะ นี่นะ เดี๋ยวเราจะวิปปิ้งครีมขั้นตอนการเตรียมนะคะ บัตเตอร์ครีมกันนะคะสำหรับแต่งหน้าเค้กกันค่ะ ตอนแรกง่ายทีเดียวค่ะ เราตีนะคะ ในส่วนของเนยนะคะ ให้แตกก่อน หลังจากนั้นนะคะ ใส่เนยค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราตีเนยขาวค่ะ ปีดสูง ไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆทยอยใส่นะคะ ในส่วนของน้ำตาลไอซิ่งค่ะ ใส่น้ำมะนาวนิดนึงค่ะ มันจะได้ขาวฟูในลักษณะอย่างนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ก็คือว่ามันจะเขาเรียกอะไรนะ มันจะไม่เลี่ยนเลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้ตัดกับตัวน้ำมะนาวนะคะ เห็นไหมคะ บีบง่ายด้วยนะคะ เนื้อนี้นะคะ ค่ะ เรามาเริ่มวิธีการกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ ของที่เราต้องเตรียมนะคะ ก็คือน้ำเปล่านะคะ และทีนี้นะคะ เราใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ และเอาไปตั้งไฟก่อนนะคะ ให้น้ำตาลทรายละละลายให้หมดนะคะ แล้วถึงจะยกลงนะคะ มาทำในขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราตั้งไฟนะคะ รอให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ น้ำตาลทรายละลายหมดนะคะ เดี๋ยวเรายกลงกันค่ะ จากนั้นนะคะ เราค่อยๆใส่แป้งกวนไส้ลงไปนะคะ และคนเร็วๆนะ แล้วนะคะ เราก็กรองนะคะ แป้งกวนไส้นิดนึงนะ ค่ะ ทีนี้นะคะ เราคนนะคะ จนแป้งมันละลายหมดนะ เหลือเศษแป้งน้อยที่สุดเรานำมาตั้งไฟต่อนะคะ เพราะบางทีความร้อนมันยังกระจายไม่หมดนะ เลยทำให้นะคะ ในส่วนบางส่วนเนี่ยมันจะไม่ละลายอย่างเงี้ยนะคะ เราก็เลยต้องเอามาตั้งไฟกันต่อ เดี๋ยวเราจะกรองกันนะคะ ให้ นั้นค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะ ใส่ในส่วนของน้ำมะนาวก่อนค่ะ ใส่ในส่วนของน้ำมะนาวลงไปค่ะ เพราะว่าที่ใส่หลังเนี่ยเพื่อให้ได้กลิ่นของมะนาวด้วยนะ มันก็จะหอมๆหน่อยนึง สีตามชอบเลยค่ะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เห็นไหม นี่พักไว้ค่ะไว้แต่งหน้าเค้กนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราบีบวิปปิ้งครีมกันนะคะ ค่อยๆบีบนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเค้กอีกชั้นนึงมาใส่นะคะค่ะเดี๋ยวเราเอาเค้กอีกชั้นนึงมาใส่นะคะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะซ่อมแซมด้านข้างนะให้มันเสมอกันนะคะโดยใช้เศษเค้กเหมือนเดิมค่ะ เศษเค้กน่ะมีค่านะบอกเลยนะคะ ทำเค้กกระปุกได้ทำเมนูได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะรวมถึงเค้กป๊อปด้วยนะคะเห็นไหมครบแล้วนะคะทีนี้ค่ะเราจะตักนะคะในส่วนของ นี่เลยจ้าใส่ตรงกลางนะคะ หยอดตรงกลางไว้ หยดให้เต็มไปเลยก็ได้นะคะแล้วแต่เรานะ มันจะตัดเลี่ยนกับวิปปิ้งครีมข้างล่างได้ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ นะคะ นะคะเดี๋ยวเราก็จะประดับด้วยเจลลี่นิดนึงนะคะ ค่ะเราก็ใส่เจลลี่ลงไปนิดนึงนะคะ ตรงกลางนะเป็นเม็ดนะคะ มันก็จะทำให้ดูเค้กเรามีราคานะคะและเดี๋ยวเราก็จะใส่นะคะในส่วนของ ค่ะ แล้วก็ใส่ใบแก้วนะคะนิดนึงนะคะ เพื่อจะแต่ง แค่นี้เราก็ได้เค้กนะคะแสนอร่อยพร้อมขายกันแล้วนะคะ เห็นไหมน่ากินขนาดไหนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานเค้กหม้อแกงขอลาไปก่อนนะคะสำหรับไอเดียจากเศษเค้กค่ะก็คลิปนี้เราลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะผู้บอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ